วัชระ สวนอรรถวิชช์ชี้ถ้าทักษิณไม่อ้างชื่อเอกนัฏตำรวจจะออกหมายเรียกไปทำหน้าที่เป็นพยานฝ่ายทักษิณได้อย่างไรท้าย้อนให้กลับไปดูปปง.ทำไมประกาศยึดที่ดินอรรถวิชช์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2567 นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าตามที่นายอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติหรือรทสช.ออกมายอมรับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหมายเรียกให้นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคไปให้ปากคำคดีมาตรา 112 ที่นายทักษิณชินวัตรพูดที่ประเทศเกาหลีใต้นั้นต้องถามนายเอกนัฏว่าไปในฐานะอะไรเป็นราชบัณฑิตเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์หรือเป็นตัวพยานที่นายทักษิณกล่าวอ้างในหนังสือขอความเป็นธรรมให้สอบพยานเพิ่มเติมฝ่ายนายทักษิณที่มีรายชื่อนายเอกนัฏและนายทหารระดับพลเอกนั้นถ้าอ้างว่าไปตามหน้าที่ตามกฎหมายเหตุไฉนจึงไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนตั้งแต่ต้นและเหตุใดจึงไปให้การเข้าข้างนายทักษิณถ้านายทักษิณชินวัตรผู้ต้องหาไม่ระบุชื่อนายเอกนัฏตำรวจจะออกหมายเรียกให้ไปเป็นพยานหรือทำไมไม่เรียกนายวัชระเพชรทองไปเป็นพยานบ้างแสดงว่านายทักษิณกับพวกมีการเตรียมรายชื่อพยานทั้งหมดมาก่อนตำรวจจึงออกหมายเรียกนายเอกนัฏไปให้การต่อหน้าตำรวจและอัยการเพราะเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรและเมื่อนายเอกนัฏไปให้การก็สามารถไปให้การหรือบอกไม่รู้ไม่เห็นก็ได้แต่ที่น่าสงสัยในพฤติกรรมคือเหตุใดไปให้การเข้าข้างทักษิณเป็นประโยชน์อย่างมากกับทักษิณบอกว่าคำพูดของทักษิณไม่เข้ามาตรา 112 นั้นนายเอกนัฏต้องตอบคำถามประชาชนที่สงสัยว่ามีสิ่งใดไปดลบันดาลใจให้นายเอกนัฏไปให้ปากคำเช่นนั้นทั้งที่นายเอกนัฏเป็นเลขาธิการกปปส.ผู้นำเป่านกหวีดต่อต้านรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรและระบอบทักษิณจนมีคนตาย 25 คนบาดเจ็บสุทธิ 782 คนวิญญาณของผู้บริสุทธิ์ที่ตายไปเพราะระเบิดและอาวุธปืนจะเป็นสุขหรือสื่อมวลชนพาดหัวว่าหมดเงินไป 4,000 ล้านบาทผู้บริจาคเงินจะคิดอย่างไรมวลชนเสียสละเวลาเสียสละทรัพย์เข้าร่วมประท้วงจะคิดอย่างไรการที่นายอรรถวิชช์มาพูดว่ามิใช่การเสนอตัวไปให้การเองนั้นนายอรรถวิชช์ไปโกหกที่อื่นเถอะครับถ้าไม่ใช่การเสนอตัวหรือถูกครอบงำสมยอมมาตั้งแต่ต้นจะมีชื่อนายเอกนัฏในหนังสือขอความเป็นธรรมของนายทักษิณได้อย่างไรและเมื่อตำรวจสอบพยานที่นายทักษิณอ้างทุกปากแล้วอัยการสูงสุดก็ยังสั่งฟ้องตามอัยการสูงสุดท่านที่แล้วฉะนั้นการไปเป็นพยานของนายเอกนัฏจึงเป็นภารกิจแรกของการเป็นเลขาธิการพรรคใช่หรือไม่ส่วนคดีกปปส.นายอรรถวิชช์ควรกลับไปอ่านระเบียบการดำเนินคดีอาญาของสำนักงานอัยการสูงสุดว่ากรณีศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาต่างกันต้องมีฎีกาต่อศาลสูงให้วินิจฉัยชี้ขาดแม้แต่ประชาชนทั่วไปยังรู้เลยว่าต้องรอศาลฎีกาตัดสินไม่ใช่หยุดอยู่ที่ศาลอุทธรณ์เท่านั้นนายอรรถวิชช์ควรไปอ่านระเบียบหรือถามอัยการอาวุโส ส่วนเรื่องการไปต่อรองตำแหน่งทางการเมืองผมไม่ได้พูดนายอรรถวิชช์ออกมาพูดเองไม่รู้นำมาพูดให้เป็นประเด็นทำไมใครจะเล่นละครหลอกประชาชนหรือเล่นลิเกหลอกมวลมหาประชาชนก็ว่าไปตามบทแต่ผมขออนุญาตนำความจริงมาบอกพี่น้องประชาชนให้ตาสว่างในวันนี้ผมทำหน้าที่ประชาชนใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ไปขัดขาใครเป็นรัฐมนตรีเพียงแต่ต้องเป็นไปตามจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยไว้แล้วเท่านั้นไม่ต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกเพราะเสียโอกาสซ้ำซากในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนายอรรถวิชช์จึงควรดูเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งและรอบด้านจะได้ไม่พลาดเหมือนสมัยที่ปปง.เคยประกาศยึดที่ดินของนายอรรถวิชช์ 2-3 แปลงผมก็จำไม่ได้เสียแล้วว่าปปง.ยึดที่ดินนายอรรถวิชช์ด้วยมูลเหตุใดเพราะเรื่องอยู่ที่ปปช.นานมากแล้วนายวัชระกล่าว
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน